สบายดีสบายดีเนาะสวัสดีเนาะ ตอนเช้าๆพี่น้อง มาเบิ่ง <laughs> ติดขอบมันพี่น้อง หากะแล้วตัวเดียวแล้วก็ ตัวเทิงๆพี่น้อง ขอบ ใส่ขอบเนาะเพื่อเวลาทาสีมันจะงามพี่น้อง ใส่ขอบแบบนี้เนาะ นี่ เวลาเราทาสีมันจะงาม ติดขอบอ่า ประมาณนี้พี่น้องติดขอบ มันสิเป็นวักไว้เนาะเพื่อให้ให้เราทาสีมันจะงามเวลาเราทาสี มื้อนี้ก็มาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะก็ มื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องก็ ยังบ่แล้วพี่น้องยังบ่แล้วเพราะว่า อ่า เทได้ อย่าเหยียบแม่เพนมันนะ อืม ก็ได้เทพื้นสองอันเมื่อวานพี่น้องครับ ได้สองห้องเนาะเมื่อวาน เทพื้นได้สองห้อง เอาน้ำสระก่อน สระเลยก็ปัดออก นะมากวดมากวาดเอาด้วย ขอบทั้งเทิงมันเลยปัดแล้วนะ เออทั้งเทิงมัน หลังจากเราได้สาบเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยแล้วก็ได้หยุดหยุดก่อนพี่น้อง <laughs> ว่าสิเทให้มันแล้วก็บ่แล้วซ้ำพี่น้องเพราะว่า อ่า ทรายเบิดเนาะ ทรายเบิดแล้วก็ปูนก็ยังเหลืออยู่สิบสอบพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วก็บ่แล้วซ้ำเอาไว้มีเงินมีหยังค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยัง หยุดไปก่อนเนาะพักเบรกไปก่อน มื้อใดมีเงินมีหยังก็มาต่อใหม่มาอ่าเทพื้นให้มันแล้วเนาะ อืมหินก็ยัง หินก็สิเบิดทรายก็เบิดทรายพี่น้องเหลือน้อยเดียว น่าจะทรายน่ะประมาณจักรถหนึ่งน่าจะพอแล้วก็ อ่าแร่เนาะแร่ก็ยังหลายเติบ เอามาเพิ่มอีกจักครึ่งหนึ่งน่าจะแล้ว อืมก็ประมาณนี้พี่น้องก็ ตอนนี้เราก็ได้หยุดซะก่อนพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้ก็สิมาเก็บปูนเนาะ ไว้ข้างใน เก็บปูนเก็บไม้ไว้พี่น้อง สาบแล้วได้ สองมื้อแล้วพี่น้องสองมื้อสามมื้อแล้ว มื้อนี้ก็มาเก็บกวาดก่อนมาเก็บ เก็บหยังเรียบร้อยแล้วก็ อ่า ตอกไม้ไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าสิเอาปูนมาไว้ในเนาะปูนยังเหลืออยู่สิบ สิบสอง สิบ สิบเอ็ด สิบสองสอบประมาณนี้เลยพี่น้อง ประมาณนี้ตอนนี้กำลังให้เมีย ให้เมียอ่าล้างห้องก่อน ตัวที่เราสาบอ่าตัวที่เราเทพื้นเมื่อวาน เทได้สองห้องตัวนี้พี่น้อง ทรายเบิดโอ้ ถ้าทรายบ่เบิดก็สิได้เฮ็ดให้มันแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ก็ทรายเบิดก็เลยโจะไว้ก่อนพี่น้อง พักเบรกไว้ก่อน เนาะก็ มีเงินมีหยังก็ค่อยว่ากันใหม่พี่น้องก็ พักเบรกเลย <laughs> ก็ เสียดายเนาะเสียดายมันยังบ่แล้วพี่น้อง อยากเฮ็ดให้มันแล้วก็บ่แล้วซ้ำพี่น้องโอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะ บรรยากาศก็แดดแรงพี่น้อง ท้องฟ้าเลย ท้องฟ้าสีทะเลเลยพี่น้องท้องฟ้าก็ได้พวก อ๋อบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา ก็แคมป์บ้านเนาะบ่แม่นทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง โอ้เพิ่นเกี่ยวข้าวพู้น โอ้โตสิแล้วมื้อนี้แล้วเนาะป้าเนาะ แน่ เกี่ยวข้าว ปูนปกไว้เอาไว้ ให้เมียมายกซอยไว้ข้างในปูนกับพี่น้อง ตอนนี้ใส่เมียไปก่อนตอนนี้ เบิ่งข้างนอกก่อน มันละ ข้างนอกก็สิประมาณนี้พี่น้อง สาบหอมเบิดแล้วพี่น้อง ตอนนี้อ่าตัวนี้มันบ่งามเนาะเพราะว่าเราสิแต่งเนาะแต่งอัน ให้มันมีสีสันขึ้นหน่อยหนึ่งอ่าหม้องนี้พี่น้อง หม้องหม้องประตูนี่มาทางพี่ แต่งแล้วก็ ที่เฮาขีดไว้ขีดลายไว้นี่พี่น้อง ขีดลายขีดหยังพอเพื่อเฮาสิแต่งเนาะเฮาเอาปูนมาแต่ง เพื่อให้มันอ่าสีสัน ให้ให้มีสีสันขึ้นหน่อยนึง อืมประมาณนี้เด้อ ก็ขอบคุญขอบคุณเนาะอ่า ทางสนับสนุนเฮาก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ ขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องได้ซอยมาส่ำนี้ก็ ดีใจแรงเนาะที่เพิ่นมาได้ซอยส่ำนี้ก็ เพิ่นซอยซอยเฮาส่ำนี้ก็โอ้ ถือว่าบุญเฮาหลายเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่น เดี๋ยวมีเงินมีหยังก็ค่อยต่อกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้โจะซะก่อนพี่น้อง <laughs> โจะไว้ซะก่อนโจะ พอสิเฮ็ดให้มันแล้วก็อ่ายังบ่แล้วเนาะก็เลยอย่า อย่าซะก่อนก็บ่เป็นหยังเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับที่นี้ก็ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะเฮือนบ่หมานเนาะ ว่าไปฮอดขั้นตอนใดก็ <laughs> อ่าทั้งหมดทั้งหมดพี่เนาะอ่า ตั้งแต่ตั้งเสาเนาะตั้งแต่ตั้งเสาขึ้นก่อแอวนะ อ่าเฮาจ้างสร้างเนาะ จ้างสร้างก็เป็นจำนวนเงินประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งพี่น้อง อ่าย้อนไปเมื่อประมาณ สี่ปีปลายๆห้าปีขึ้นหลังพี่น้องเฮาตั้งไว้ แล้วก็เฮาก็มาได้เฮ็ดต่อ เมื่อปีกายนี้เนาะเฮาได้มุงขึ้นเนาะ มุงขึ้นมุงอ่ามุงอิหยังก็เป็น อ่าเฮาเฮ็ดเองเบิดมุงพี่น้อง เฮ็ดโครงเฮ็ดหยังเองเบิดแล้วก็ มาอ่าก่อมาหยังมามาสาบมาหยังก็ อ่าเฮาเองเบิดเนาะเพราะว่าเฮาก็ บ่ค่อยมีเงินที่ไปจ้างคนอื่นพี่น้องก็เลยอ่าลงมือเฮ็ดเองเลย ก็บ่ดีเท่าที่ควรพี่น้องก็เฮาก็ พอเฮ็ดได้เนาะก็ ประมาณนี้พี่น้องก็ โอ้แสงแดดแผดเผาพี่น้อง แดดแรงอีหลีพี่น้องท้องฟ้าฝนตอมกับตะเว็นเนาะ หินเฮาสิขนขึ้นไว้ อ่าทางเทิงเบิดพี่น้องหิน เหลืออยู่หน่อยหนึ่งเนาะวานนี้บ่แล้วค่ำก่อน ว่าสิขนให้ให้มันแล้วก็บ่แล้วพี่น้อง ค่ำก่อนก็เลย มื้อนี้ก็สิขนอ่าทรายไว้เก็บหมอกเก็บไม้ไว้เรียบร้อย แล้วก็เอาปูนไว้ข้างในพี่น้องก็สิโจะ หยุดพักเนาะพี่น้องก็ หยุดพักไปก่อนก็ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณเด้อทุกกำลังแรงใจเนาะที่เข้ามารับชมแต่ต้นจนจบคลิปพี่น้องก็อ่าไว้โอกาสหน้าพาใหม่เนาะบ่แม่นโอกาสหน้าพาใหม่ไว้คลิปหน้าพี่น้องมาพบพ้อกันใหม่เนาะกับช่องบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยเด้อพี่น้องสุขุสุขคนเนาะอ่าไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องท้องฟ้ามักท้องฟ้าพี่น้องสีทะเลงามขนาด <laughs> ไปเลยเด้อพี่น้อง